เมื่อวานนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมมาได้หนึ่งองค์นะครับซึ่งเป็นลักษณะเนื้อพิเศษที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ยากมากๆสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับก็คือเนื้อเงินนะครับ ลักษณะเป็นลักษณะเนื้อเงินผสมนะครับลักษณะเนื้อเงินแบบนี้ก็เรียกเนื้อเงินยวงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอนะครับจะเป็นเนื้อนิยมองค์พระจะดูดำๆแบบนี้ครับนี่ก็คือเนื้อนิยมนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเงินยวงนะครับและอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อทองระฆังเก่าเมื่อเราเทียบเคียงเห็นไหมครับ จะสังเกตว่าเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับแต่โลหะองค์นี้นะครับเป็นลักษณะออกสีขาวๆนะครับที่สำคัญนะสนิมออกสีน้ำตาล สีแบบสีตองอ่อนนะครับเป็นเนื้อเงินยวงเลยนะครับหรือเนื้อเงินนะครับโอเคนะครับ วันนี้ผมจะไม่ให้ชมพระองค์ที่ผมชอบมาได้ใหม่นะครับที่เป็นเนื้อเงินยวงที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ยากมากๆแล้วนะครับสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมเนื้อเงินยวงนี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะโลหะนี่จะมีความซึ้งเก่าจัดเนื่องจากเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ สนิมที่ขึ้นจะเป็นสีตองอ่อนนะสำหรับเนื้อเงินหรือเนื้อเงินยวงนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ด้านข้างถือว่าแต่งมาแบบคมๆเรียบร้อยสวยงามนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นรอยประกบผลเทียนชัดเจนเลยเนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดถือว่าดูง่ายจริงนะครับ หรือจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดนะครับและก็พลิ้วเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดที่ได้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเรียบร้อยสวยงาม เป็นพระอีกองค์นะครับที่ค่อนข้างจะพบเจอยากมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ ที่มีโลหะเป็นลักษณะเนื้อเงินยวงแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าคมมากๆเลย ฐานพระนะครับเห็นไหมครับผ่านการแต่งมาละเอียดและพิจารณาง่ายจริงนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ผมเพิ่งเช่าใหม่และผมก็ชอบมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมเนื้อเงินยวงนะครับ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ